เริ่มแล้ว
สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้เรามาเที่ยว ที่นี่ครับ อนุสาวรีย์จ่าแซม
เอ้ย
วีรบุรุษ ถ้ำ เขานางนอน ไปชมเลยเลยครับนี่ครับมาแถว นี่ก็จะเห็นนี่ครับ แลนด์มาร์คบ้านหนองคู กุดแคน ห้วยกุดแคนแดนแลนด์มาร์คสวยๆนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่เป็นห้วยกุดแคนนะครับเนาะเป็นอ่างชลประทาน เป็นชลประทาน มีสะพานยางเข้าไปในอ่าง อัน โอ้สะพานเลยคุณ กำลังงามเลย ครับ มาครับลูกสาวครับนางเอกของเรา
นางเอก สวัสดีค่ะ กุดแคนแลนด์มาร์ค
แคนแลนด์มาร์ค ไปเบิ่ง ครับจ่าแซมเนาะ เพิ่นได้เสียชีวิตใน เหตุการณ์ ถ้ำเขานางนอน ในเหตุการณ์ เด็กๆพลัดหลงเข้าไปในถ้ำเขานางนอน ที่จังหวัด เชียงรายนะครับ เขาจะย่างเบิ่งบ่รอบๆบริเวณก่อนนะครับเนาะ ว่ามันเป็นจังไดเนี่ย ครับ แต่ก่อนหมองนี่ก็จะเป็น ขาง กุดแจ้นธรรมดานี่แหละ เป็นเลิมๆขึ้นมาเนาะ ทีนี้เพิ่นก็มาถม เลยสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้เพิ่น ย่างชมไปเรื่อยๆครับ โอ้มันบ่มีคนดูแลนะครับเนาะมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ข้างในข้างไอ้ที่เรา มานั่งเล่นมานั่นก็ฝุ่นเกาะ เต็มเลย เพราะว่ามันบ่มีคนรับผิดชอบ ฝุ่นออกจะหลายจักหน่อย ข้ามกันขึ้นไปก็จะเป็น บ้านเมืองหง นะครับบ้านเมืองหงแล้วก็บ้านหนองผือ ทางนี้ทางโน้นออกก็เป็นบ้านหนองผือ ทางทิศ นี่ ก็จะเป็นบ้านหัวฝาย โอ้นกหยังหนอคือ นกเป็ดบ่เหรอ นกน้ำครับ นกน้ำ กำลังเล่นเลย หันหน้าไปทางนี้ ก็จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ด ตรงไปโน่นนะครับ บ้านจ่าแซมจะอยู่ห่างจากอำเภอจตุรพักษ์พิมาน ประมาณ5 กิโล 5 กิโลเมตรก็ถึงบ้านหนองคูแล้ว เป็น ขึ้นกับตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าอยากมาเล่นมาเที่ยว แนะนำให้มาตอนเย็นๆนะครับ มันค่อยบ่ฮ้อน ครับอากาศดีครับผม พาลูกพาเต้ามาย่างเล่นก็ดีอยู่ เดี๋ยวจะพายางลงไปในสะพานเนาะ สะพานที่ลงไป ย่างลงไปเรื่อยๆ เป็นแพ ครับเพิ่งมาพักผ่อนด้วยกัน
ลูกค้าไม่ตอบรับเลยใช่ไหม มันหลังสงกรานต์พี่ก็ยังว่าถ้าหลังสงกรานต์เนี่ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งลูกค่ะถ้าก่อนสงกรานต์ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง เออ
น้ำก็สิตื้นๆเนี่ยเนาะ นะครับเป็น ผ้าบัวหลวง นี่ก็เป็นบัวเนาะ แต่ก่อนเขาเป็นนิดหน่อยเขาก็จะมาสอนกุ้ง สอนกุ้งเนาะครับ แรกๆก็จะมาสอนกุ้งกัน มาสอนกุ้งครับผู้แสบผู้สาว ซ้ำนี่นี่ออกจากบ้านมาแล้วครับพอเฮาอยู่บ้านใกล้ๆนี่เนาะบ้านหนองแอก ซ้ำนี่ก็ส่วนกันมาแล้ว นางออกจากบ้านมาแล้วครับนางลัดตรงขึ้นมานี่ ลัดตรงขึ้นมาสอนกุ้งยามแลง สอนกุ้งกลางคืนเด้อครับบ่แม่นสอนยามแลงสอนกลางคืนเลยครับ กุ้งฝอย เป็นไงครับ ปลาตัวเป็ด <laughs> มันมีคนเลี้ยงเป็ดเนาะพุ่นน่ะ แซวๆอยู่ โอ้นก ครับโอ้เย็นดีครับหอมน้ำเนาะ หอมน้ำหอม นี่ละต้นไม้ต้นหยังในน้ำละผสมกลมกลืนกันไป เราจะได้กินไอ สูดอากาศเต็มปอดครับ ถ้ามี อากาศน้ำแรงมันสุดยอดเลย มีนกน้ำไหล นางงำแงบงำแงบอยู่นี่ นกอหย่างเหรอ โอ้นกไก่หน้า นกไก่หน้าครับตัวคือไก่นี่แหละ นกไก่หน้า หลายตัวอยู่ อันลงมาผีเด้ออัน ลงมาผีจะงาม จ้ะ ผีจะงาม อากาศดีครับข้างล่างเย็นสบาย เย็นดีครับ โอ้นกน้ำบินสบาย พักผ่อนเนาะ ครับเปิดลูกสาวลงมาแล้วลูกสาวนั่งเล่นข้างบน ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะกล่องเนาะ ครับ อนุสาวรีย์จ่าแซมมันจะห่างจากหมู่บ้านหนองแอกของเฮานี่ประมาณ1 กิโลกว่าๆ แต่ห่างจาก ทุ่งนาของเฮานี่500กว่าเมตรนี่ครับ ออกไปคราวเดียวก็ฮอดนาของเฮาแล้ว เย็นดี สุด ยอดสดชื่น นกหลายหลายเนี่ยนกไก่หน้ามั้ย
เป็นอิหยังเป็นน้ำมันเป็นหยังคือเป็นสิ น้ำสะท้อนน้ำมันมัน
มันเป็นไอ้ มันเป็นคราบมันซื่อๆคือจังไอ้น้ำหน้าเฮาที่มีนั่นน่ะมันก็สิมันเข้มๆ เอาไว้พบพ้อกันใหม่เนาะครับ โอ้ เดี๋ยวรอออโต้ก่อน <laughs> รอออโต้จะเข้ากันเนาะ ออโต้กับบูมบามกำลังลงมา